สวัสดีครับพบกับผมเดียเกมกันอีกเช่นเคยนะไปลุยกับเกม BloodStrike กันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตรงหินตรงหิน
ตอบแล้วพี่
ก็แตกก็แตก โดนนัดเดียวตาย
ว่าตัว100ดาวแล้วดาวแล้ว
ตี
เอ้ย ตัวอื่นกำลังมองฝั่งเราอยู่จัดการได้ไหม ตรงนี้มี ใช่ปะ ใช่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 
ตรงเต็นท์ตรงนี้มีนะ
ใช่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งตัวทหาร
ที่เมื่อกี้มันยิงผมอยู่
กันเลยพี่ตี
ตัวทหารตัวทหาร
เดี๋ยวจะป้อมว่ะคนไม่เห็น
ตรงนี้
ใจเองอ่ะ เฮ้ย ตาย ตัวแล้ว
เอ้ย
ตาย
พี่ก่อนเลย
ผมดรอป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูใช่ใช่ใช่
แหวพี่ว่ะ
มาคือ
อ๋อกระสุนสไนกับลูกซองได้ไหม
พี่เป็นจริงว่า ได้เอาตัวแบบว่า damage อะ
เป็นกระสุนสไนกับลูกซองเหรอ
ได้
วิ่งมาเอาเองได้ไหม
ด้วย ตามแล้วพี่ไปทำได้
โดนหลายทิศแทบ
ใช่ใช่ใช่
กดอะไรได้
พยายามพยายามอย่าตายนะพี่
ปวดเลย
มันช้าแล้วเอ
จะเล่นตัวอะไร ตัวอะไรพี่ หาย
ไอ้ตัว
ของพ่อ
ไอตัวเมื่อกี้มันอยู่ไหนอะฝั่งเนี้ยมันยิงอยู่อะไหนละ
อยู่นั่นแหละ
แม่งอยู่ข้างๆไงมองไม่เห็น ผมมาแล้วข้าง
อุ้ยทำไมมีหลายตัววะ
สองตัว
เหลือเองคนเดียวแล้ว
โอ้ย อุ้ย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวพี่ ตาย ตายได้เลยนะ ชุบได้ไหมพี่ พี่บีมชุบได้ไหมไม่ได้
เสียเกมไปแล้ว ใช้เข็มชุบเอง
วัดอ่ะ วัด โอ้โห
โอ้โหเบอร์สี่เนี่ย
อย่าไปหักคอเขาแพ้เขาเหรอ
เสียจังหวะ
พวกโยนลงโหดบอกว่า เฮ้ยใช่อย่างนั้นเป็นพวก
เปลี่ยนตัวเล่นก่อนนะสกาเล่นยิงไม่ค่อยได้เลย
กากแล้วก็ปืน
เอ๊ะอย่าบ่นเลยไก่
พี่บีม เดี๋ยวพี่ พี่เดีย
อะไร
เดีย
อะไร
เอเคมาพี่เอเคมา
<laughs>
เอ
แบบไหนอะ
เฮ้ย
เอเค
ยังไม่เห็นเลย
เข้า
มา
แบบไหน สุ่มกล่องเหรอ
เอเคแบบเก่าพี่
อ๋อไอซีซั่นแรกอะไรนั่นน่ะ
เออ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 
อ๋อ
ได้อะ แต่ว่าอันนั้นอ่ะพี่เดียเอพี่เดียพี่คิดว่าผมจะเอาเอเค
อยากได้ตูด
เอเคเก่า หรือ เอเคใหม่ดีพี่
ไม่รู้ ไม่สนใจ
ถ้าใหม่มันงั้น <laughs> งั้นมากเลยนะ
ตอนนี้ก็ได้
ไม่สนใจเลยเพราะว่ามีแล้วก็เลย
สามไก่
ไม่ได้ว่าจะเอาเพิ่ม
สามไก่ก็เท่านั้นไก่เอาความคิดเห็นไม่ออก
หนึ่งหนึ่งได้น้อง หิวแดกข้าวห้าวแดกตีนนั้นระวังด้วย
ออก เดี๋ยวส่งฟรีไปก่อน
อืม
ไปอีกอะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ผมอีกแล้วอะไรอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ว่าได้ยินข่าวพาเขาไปแจกไหมเหรอ
มาดิได้หมดอะอยากลอง
ฮะ
วานได้ยินข่าวพาเขาไปแจกไหมเหรอ
เนี่ย กูเลยยังชอบเลย แม่ง
แจก
แคน
ได้ที่สามที่สี่สามสอง
กูนึกว่าแคนดีๆไอ้เหี้ยแคนกาก
ไม่มี
กูอุตส่าห์ว่า แบกกูได้เย็ดเคแบกเหี้ยอะไรก็ไม่ได้
ตาย
ยิงแอบได้ก็ชอบเลยนะ
เรียกเขามา
แม่งกากจริงแคนมัน
โอ้โห
แล้วมันบ่นไอ้ตูนยับเลยตูนมันเล่นไม่ได้อะ
เห็นไหมเขายังเดินมาเลย
อ๋อที่มันด่าเมื่อวานอะนะ
เออ
ปากแม่งเจ๋วจัดเลยนะ
เออปากแจ๋วจริงไอ้เหี้ย แล้วเหมือนตัวเองเก่งอะนะเออเอาง่ายๆอ่ะ
อืม
แต่โดนโทรศัพท์ฆ่า
ไอ้สัตว์เออ กูก็เล่นสไน กูก็เล่นสไน กูก็ต้องแบบซุ่มอ่ะเหมือนมึงเห็นอ่ะไอ้ตีกูก็อยู่มุมคอยส่องคอยยิงอะไรแม่งบอก
อืม ใช่ใช่
ไปอยู่ที่อะไรก็ไปอยู่อะไรตรงนั้นปะเนี่ยมันอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ mark ให้ดูเนี่ยตรงนี้
RIP เหรอ
<laughs> เออไอ้นั่นแหละ กูก็เลย
ไอ้โฟกอะ
ใช่
ไม่ทำประเด็นไปเลย
มันใช่วะ
ไม่ทำประเด็นไปเลย
ไม่ได้พูดไม่ได้แต่พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรมันหรอกเพราะขี้เกียจพูดมัน
ไม่เราก็ทำประเด็น
RIP แม่ง ต่อจากนี้ไปกูเห็น RIP กูจะหักคอให้แม่ง
เราไม่ได้สนุกไม่ได้เล่นจริงจังมึงบ้า
ใช่ไม่ประเด็นคือมันด่าไอ้ ตีไอ้ตูนยับเลย
จริงมันไม่สมควรด่า
ใช
ทีมเดียว่กันไม่เท่าไหร่
แม่ง แบบโอ้โหดู
เออ
ไอ้ตูนมันยิงสไนใช่ปะแล้วมันเบ้าอ่ะ ไอ้เบ้าแล้วหนึ่งเบ้าแล้วสอง
อ๋อเมื่อวานนี้ไงที่พี่บอก
เออ เออ
หนึ่งรอสองรอสาม
เออเออเออ แม่งไม่สมควรพูดเลยเอาจริง
แบบ อยาก อยากไอ้เหี้ยมึงเก่งมึงเล่นคนเดียวเหอะอย่างนั้น
ใช่ แล้วแม่งไม่ได้ค่าเยอะกว่ากูด้วย
จริงเมื่อวานแม่งไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรนะปากดีเฉยปากแจ๋วเฉย
ใช่ โอ้โหเออปากแจ๋วกูเลยแบบโอ้ช่างแม่งตูนออกมาพี่พูดอย่างนี้เลยตูนออกมา ไม่เล่นกับมัน
เห็นได้เห็นได้เอค่ากี่รอบสองสามรอบ
เออแบบประเด็นคือ มึงไม่ฟาร์มอ่ะมึงจะลงไปเอาปืนเดิมอย่างเดียวอ่ะมันไม่ สมควรเลย รู้ว่าไม่สู้ไม่ได้ก็ต้องถอยออกมาฟาร์มปะ
ก็
เออไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตัวเองตายแล้วปากแจ๋วนะเวลาตัวเองเล่นโคตรกาก
ใช่ใช่ใช่แล้วบอกว่ารอไอ้อีกคนนึงไอ้ N อะไรอะ NCOM อะไรน่ะ
ว่าเล่นได้เล่นได้
มันบอกพี่ว่าไงรอเพื่อนแป๊บนึงไอ้นี่ตึงอยู่ ไปเล่นแล้วไอ้ โอ้โหยิงไม่ได้เลยเออยิงไม่ได้เลยไอ้ตัวนั้นน่ะยิ่งหนักโอ้โห
ไปด้วยกันใช่ไหม
กู
อ๋อกินไปไหนอะ
ไม่มีไปไหนของมันวะเนี่ย
เอาเหี้ยอะไรมาเล่นกับกูวะเนี่ย
เอ้า
ว่า
ไม่อยากก็อย่าไปเล่นกับมัน
เก่ง
ใช่ใช่ใช่
แกเขาตีกันดู ต่อ
ใช่คนเดียวกันที่บอกว่าอะไร
จริง
จะหักคอพวกเราปะ
แต่มัน
ใช่ที่พี่พู
แค่ RIP ไม่เคยเจอเลยนะ
ดว่าไอ้ฝากหักคอแค้นนี่หน่อยนะอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่คนที่มาคอมเมนต์พวกเราอะคอมเมนต์ใต้คลิปใต้อะไรพี่
อ๋อไม่อันนั้นพวก AIX ทั้งหมดแหละ
ไม่ใช่ RP หรอมีคนหนึ่งเป็น RP นี่
มา ใช่เหรอ ไม่รู้
ใช่
พูดถึงอ่ะ พี่เล่นมันได้นะเลยเพราะพี่เป็นหัวแคนเนี่ยเพราะว่ามันเล่นกับลูกแคนเราอย่างเงี้ยเราปกป้องลูกแคนเราได้
ไม่ พี่พูดกับมันอยู่เอ้ย พูดแต่กันทำไมวะ เล่นด้วยกันเนี่ย
ดู
โหลพี่
ดีมดีมาดีมาดี
มีคนจะเข้าแคน
ไม่ครับไม่รับไม่รับไม่รับ
ลากเข้าดีแล้ว
ใคร
ไปใครจะ 1-1เล่นในคอมหรือมือถือ
เองนะ
ไม่รู้พี่ไปดูดิเราเข้าแคน
เอ้ามึงไม่ถามหาข้อมูลมาล่ะ
เอาทำไมมีสองคนนะ
ไม่รู้แล้วขี้เกียจเข้าอ่ะ
ไอ้สัส
ขี้เกียจหาข้อมูลกันไม่พวกพี่ไม่คุยกันว่าผมมา คุยกับผมว่าผมงงวะ
เอ้าก็มึงไม่ล้างตูดอ่ะ
เรียกกันงาน
เกี่ยวเลยละคนละสูตร
ก็มันเป็นกฎแคนมึงต้องล้างตูดก่อนดิ
ไป
เอาไปรวน
เฮียไปถามเลยคอมหรือมือถือเอมันรอซ้อมอยู่เนี่ยมันรอรับอยู่มันเห็น
อย่ายืมนะเพื่อนดูบัง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เล่น1-1อยู่
เอมันเหลาหนึ่งหนึ่งรอแล้ว
เอห้าไอ
ไม่เอาเหมือนไอ้เหี้ยนั่นนะเหี้ยโคมเกินสไนคุย
เออไอยูอ่ะไอเหี้ยเออ
เหี้ยถือเหี้ย
แล้วน้องแม่งก็ วันไหนวะวันนี้วันจันทร์เหรอ
ใช่วันนี้วันจันทร์
แล้วทำไมไม่เข้าเล่นวะปกติมันเล่นวันจันทร์อ่ะ
มันบอกมันเล่นทุกวันจันทร์เหรอ
มันตอนเช้ามันทำงานหรืออะไรเนี่ย เฮ้ยตอนมันเล่นตอนเช้าได้ มันเล่นตอนเช้าแล้วก็วันจันทร์เล่นได้ ทั้งวันอะไรประมาณนี้
อยากให้เอไปเจอพี่ไม่อยากให้
เออ
เอไป
อยากให้ลองจริง หนักจริง พี่ลองแล้ว
โอ้แบบ
สรุปเราไม่เริ่มหรอ
ยิงไม่ได้เลย
ชอบคนเดียว
กูไป
เอออยากให้ลองกับไอ้ฟิล์มมากว่ะ
เออ
อะไรลองใครไหน
ไอยูอ่ะเด็กน้อย
เออไม่คมจริงไม่งใส่สไนM700ธรรมดา
ไอ้เหี้ยมันถูกป้องหน้ามึงอ่ะ
ไม่หยุดคอม
เอาเอ็นไปไหน
นะเอไปไหน
เอไปไหน นั่น
อยู่ในห้องอ๋อมันสร้างห้อง
อ๋อ
มันสร้างห้องหนึ่งนะ
ก็มันไป test คนอ่ะ กูก็ไม่ไป test
ไม่เห็นบอกอะไรเลย
โอ้โหพี่เทน
เออ
เออ
ว่า
พี่เทนมาเทสคนหน่อยดิมาหนึ่งหนึ่งกับมันหน่อยดิ
เราก็กำลัง ติ๊กกระตอก เอสอยู่ไหน
แล้วเดียกดไปยังอ่ะ
อะไรเล่นคนเดียวอยู่เล่นคนเดียวอยู่1-1
รู้สึกว่าคนนี้ ผมรู้สึกว่าคนนี้จะมีจะปากปากจะผ่าน
ใครอะ
บอกเขาจะเทสจบ
ไม่ค่อยจะมีปากเสียงสักเท่าไหร่
อยู่ไหมเนี่ยทำแล้ว
ออกไปยัง เดียออกไปยัง
ยังไม่ 1-1ก็คือเล่น1-1อ่ะเข้าใจว่าคำว่า1-1อ่ะ
แต่ลูกหวาน
เจ๊ตีป้อมหมดใช่ไหม ตีป้อม
ของเขาเป็นไงบ้าง เป็นอะไร คนบอกพี่เกม
ไปอะไรมันจะเดียดเนี่ย เยอะ
โหลพี่ ไม่เล่นอ่ะ
เออ
พี่พิมพ์
ใครอ่ะ ไอ้เหี้ยฟิล์ม
บอกว่าจะกดก็บอกพี่ไอ้กูก็พูดอยู่
ก็กดแล้วไง
ตอนไหนวะ
ไอ้เหี้ยพี่ฟิล์มไอ้เหี้ยพี่ฟิล์มมึงเข้าใจว่าไอ้เหี้ยพี่ฟิล์มเนี่ย
เนี่ยมันอยู่ข้างหน้ามึงก็ได้ โอ้ยเฮียเวเลย
ไอ้เหี้ยพี่ฟิล์ม
ตีนี้ไม่หักคอ
ไอ้เก่งมานี่เขาไปเอาดาร์กกันแล้ว
เฮ้ย
เออ เดียเขาไปเอาดาร์กแล้ว
เอ้ย
แรง
ไอ้ตีไม่เอาเขาไม่เอา dark กันแล้วเขาจะเอากระดาษ
อย่างไรจัด
ไม่ใช่จังไรไม่ใช่กูดิ
ตัวดีเลย
ทำโลแล้วพี่ เอา โล
เรื่องจังไรไว้ใจผม
ไม่ใช่
ได้17ตัว
เรียกผมว่าจังไรแมน
จังไงผมปรมาจารย์จังไรแมน อีกกี่วันเนี่ยอีก 4-5 วัน 6 วันเปลี่ยนชื่อแม่ง
เออจะเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่ออะไรเดีย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ